สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง I am YUUMIN แล้วนะคะ และนี่คือช่วงเปิดถุงนะคะ แนะนำของซื้อของฝากที่ปักกิ่งนะคะ มาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ ในทริปนี้ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนนะคะ ว่านี่คือครั้งแรกของเราที่มาทริปปักกิ่งนะคะตอนแรกนะคะ plan ไว้เยอะมาก คิดว่าที่ปักกิ่งอ่ะจะเหมือนเซี่ยงไฮ้ที่แบบมีห้างเยอะแยะไปหมดเป็นแหล่งวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆคือคิดผิดค่ะ คือจริงๆอ่ะก็มีห้างนะที่เนี่ย แต่ว่าต้องเป็นห้างใหญ่เท่านั้นที่จะมีแบรนด์อินเตอร์ที่เรารู้จักกัน Uniqlo Zara Sephora อะไรอย่างเงี้ย Watsons อย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นห้างทั่วไปอ่ะ จะไม่ค่อยมีอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าที่เนี่ยค่อนข้างแบบยังคงวัฒนธรรมจีนอยู่นะทุกคน เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ถ้าใครจะมาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อ่ะก็คือแนะนำที่ปักกิ่งเลยเนาะ ไม่เสียเวลาแล้ว เดี๋ยวมาเปิดถุงกันเลยดีกว่าว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง หมวดแรกเราขอเริ่มต้นด้วยที่หมวดเครื่องสำอางนะคะ จริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลยนะ หมวดเครื่องสำอางอ่ะ พอดีว่า cleansing นะคะที่พกมาด้วยนะคะ หมดเราก็เลยไปหาซื้อพวกcleansing ที่วัตสันอะไรอย่างเงี้ย ก็เจอ Bioderm นะ ขวดเล็กขวดเนี้ย เข้าใจว่าที่ไทยอ่ะหลายร้อยอยู่นะ แต่ว่าเนี้ยอันเนี้ยได้มาในราคา 200 บาท ประมาณ 190 200 อย่างเงี้ย ก็คิดว่าอันเนี้ยถูกกว่าประเทศไทยนะคะ ถ้าใครมองหาอะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็เป็นตัวเลือกได้อีก choice หนึ่งเนาะ ส่วนอันเนี้ยครีมทาตัวเนี้ยมันเป็นเหมือน body lotion อะอันนี้เคยใช้ที่เซี่ยงไฮ้นะ มันใช้ดีแล้วก็ผิวชุ่มชื้นมาก ของวัตสันมั้ง มาที่เนี่ยที่ปักกิ่งอะช่วงมีนาเนี่ยนะ คือหนาวมากทุกคน แล้วคือผิวแห้ง แห้งแบบแห้งกัดหนักมาก คันมาก
Oh my god.
ก็เลยต้องไปหาโลชั่นที่มันมีความชุ่มชื้นมากนะ เราก็เลยไปหาวัตสันเนาะ แล้วก็ได้ตัวนี้มาตัวเดิมเนาะ ขวดนี้ประมาณ 350 บาท แต่ก็ใช้คุ้มนะ ใช้นานอยู่อย่างเงี้ย เผื่อเพื่อนๆจะไปลองกันนะคะ ตัวถัดมา อันนี้เป็นแป้งจีนนะคะ เป็นเหมือนร้านเครื่องสำอางจีนนะคะ อยู่บนถนนเฉียนเหมินสตรีทนะคะ ที่เราได้มาเป็นแป้งจีน เป็นแป้งก้อนอย่างนี้นะ ที่ร้านเขาว่าสวยมากทุกคน เป็นแบบมีส่วนใหญ่จะเน้นแป้งเนาะ แป้งฝุ่น แป้งก้อนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือซื้อไปฝากเนาะ อันนี้ตลับหนึ่งนะคะ อยู่ที่ 38 หยวน มันจะมีหลายราคามากเลยค่ะ แล้วก็มีหลายกลิ่นด้วยนะ เพื่อนๆก็ต้องเลือกดมกลิ่นเอา ราคาแพงอ่ะ อยู่ที่ 198 หยวน หรือประมาณ 200 หยวน แต่ทีเนี้ยเราก็คิดว่าอันนี้ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อตัวนี้มา เผื่อเพื่อนๆจะซื้อเป็นของฝากผู้ใหญ่อะไรเงี้ย อันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ เพราะกลิ่นหอมมาก เผลออยู่ตรงเนี้ยก็ยังได้กลิ่นนะ ตัวถัดมานะ อันนี้คือเจอในซูเปอร์ แบบซูเปอร์ซูเปอร์เลย ซูเปอร์ขายผักอ่ะ เป็นเหมือนครีมไข่มุกมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ยังไม่เคยใช้นะคะ เดี๋ยวลองแกะดูเลยละกัน อันนี้ราคากระปุกละประมาณ 200 มั้ง ตัวเนี้ย มันจะเป็นกลมๆขาวๆแบบนี้เนาะ อ๋อ เป็นเหมือนครีมอย่างเงี้ย ชมพูอ่อนๆ หอมอยู่นะ อันเนี้ย คิดว่าเดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวถ้าลองแล้วใช้ดีเลยจะมารีวิวให้ใน Facebook นะ ลองติดตามกันดูนะคะ เข้าสู่หมวดของเล่นกันนะคะ หมวดของเล่น ที่เห็นอย่างนี้ก็รู้น่าจะรู้กันแล้วนะคะว่าคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นขอเป็นอันนี้ก่อนเลย อันนี้นะคะเป็นมินเนี่ยนมังกรนะคะ ปี 2024 เป็น Limited Edition ของทาง Universal เป่ยจิงนะคะ ราคานะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 195 หยวนนะ ข้างหลังนะคะ เขาจะเปิดได้ เขาจะใส่ป๊อปคอร์นให้ตรงนี้เนาะ แล้วก็ มีที่ใส่ถ่านนะคะ สามารถเล่นไฟได้ตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษของอันนี้ก็คือตรงหัวมังกร มันกดได้ทุกคน มันอย่างนี้ อ้าปาก กดแล้วอ้าปาก แต่ว่าเขาบอกว่าให้ระวังดีๆ เพราะว่าหนวดมังกรอ่ะ มันอาจจะหลุดง่ายมากเลยนะ ตัวอื่นอ่ะ ถ้าสมมติว่า เราซื้อป๊อปคอร์นอย่างเดียวอ่ะ ไม่ได้ซื้อเป็นแบบ ใส่ตุ๊กตาอย่างเงี้ยนะ จะอยู่ที่ 35 หยวน แต่ถ้าใส่แบบ limited อย่างเงี้ย มันจะมีหลายลายมากเลยนะ อยู่ที่ 195 เนาะ แล้วก็สายอ่ะ มันก็เป็นแบบสายมินเนี่ยนอ่ะทุกคน น่ารักอยู่นะ สายดีแล้วก็ texture ดี แบบจับแล้วแบบรู้สึกหนัก มีน้ำหนัก อันเนี้ยลองชั่งดูนะ ประมาณ 1 กิโล น้ำหนักหนักมากทุกคน แล้วก็พลาสติกอะไรอ่ะ งาน detail ละเอียดอยู่ ไม่แพ้ญี่ปุ่นเลยนะคะ อันนี้ อันถัดมาที่ได้มาก็คืออันนี้เลย เป็นหมอนเสือในเรื่องกังฟูแพนด้าเนอะพี่เสือเรา อันนี้ได้มาจากการเล่นเกมนะคะ
ไปเล่นโยนมานะคะ โยนบาส 4 ลูกได้นี้ได้รางวัลกลาง ถ้า รางวัลใหญ่ได้งูตัวใหญ่นะ โชคดีที่ไม่ได้นะคะ ไม่รู้จะกลับไง
ถ้าใครไปโซนกังฟูแพนด้านะคะ ตรงนั้นมีเกมให้เล่นเยอะมาก แล้วก็ท้าทายมาก มีทั้งแบบโหนบ้า ก็คือแข่งกับเจ้าอโปนะคะ ว่าใครจะโหนได้นานกว่ากัน แต่จริงๆอ่ะก็คือ 40 วิขึ้นไปได้รับรางวัลแล้วนะคะ 40 70 9 90 วิ ก็คือรางวัลเล็กกลางใหญ่ไม่เท่ากันเนาะ แล้วก็มีตีตุ่น มีโยนห่วงเนาะ มีโยนบาส มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย ถ้าใครไป Universal นะคะ ก็ลองไปเล่นกันดูโซนนี้ของเล่นเยอะมาก แล้วก็สนุกมากด้วย ของรางวัลได้ง่ายมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่ราคานะจะเริ่มอยู่ที่ 35 หยวนขึ้นไปนะคะ ในการเล่นแต่ละเกมเนาะทะแด ทุกคนรู้จักกันไหมคะ อันนี้นะคะเป็นเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะ เป็นจิ๊กซอว์ ได้มาจากถนนเฉียนเหมิน Street นะคะ อันนี้คือถูกมากทุกคน เป็นจิ๊กซอว์ 1,000 ชิ้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 18 หยวนเท่านั้นค่ะ 18 หยวนนะทุกคน ได้จิ๊กซอว์ปรมาจารย์ไปต่อเล่น คือเขามีหลายลายมากจริงๆ แต่ว่าเราสะดุดตาเรื่องนี้แล้วคือเราชอบเรื่องนี้มากนะคะ ทั้งคนแล้วก็ทั้งการ์ตูนนะคะ สนุกมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ หาซีรีส์จีนดูอยู่นะ แนะนำเลยเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารเลยนะคะ เห็นกล่องแบบนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าคืออะไร อันนี้นะคะ Pop Mart 2ตัวนี้ได้มาจาก Pop Mart สาขา Universal ตรงหน้าอยู่ทางเข้า Universal นะคะ มีร้าน Pop Mart ขนาดใหญ่เลย แล้วก็คือมี Powerpuff Girl ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ล่าสุดเลย ไม่ต้องแย่งกันด้วยทุกคน ไม่ต้องต่อแถว คือเดินไปหยิบได้เลย จริงๆเขามีกล่องเป็น box set ด้วยนะคะ แต่ว่า ไม่ไหวแล้ว เยอะแล้ว เลยซื้อแบบอย่างนี้ สุ่มสนุกกว่าเยอะเลย สำหรับเรานะคะ รู้สึกว่าอย่างเงี้ยตื่นเต้นมาก เพราะว่าอาเจ๊บอกว่าการที่คุณหยิบอย่างเงี้ย คุณอาจจะเจอตัวเหมือนกันก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาอะ run ก็ run ไปเรื่อยๆเนาะ มันอาจจะเหมือนกัน และทุกคนตัวที่เราได้คืออะไร นี่ได้ตัวนี้ น่ารักไหม อันนี้คือ ตัวที่2ที่แกะนะ น้อง หนูทำงานหน่อยลูก ตัวแรกที่แกะ นี่น่ารัก น่ารักมาก คอลเลคชันนี้เราว่าน่ารักมากเลยนะ นี่ คือตอนแรกอะตอนคำถุงอะตกใจมาก เพราะว่าน้องอะเป็นแกะสองข้างเหมือนกัน ก็กลัวจะซ้ำกัน แต่โชคดีมากที่มันไม่ซ้ำกันนะคะ ถ้าใครกำลังจะเก็บ Pop Mart นะ เราคิดว่า คอลเลคชัน Powerpuff Girl ตัวเนี้ย กับ X กับ Baby Cry อันเนี้ย น่ารักมาก จริงๆ อยากให้เก็บคอลเลคชันนี้เอาไว้ น่ารักจริงๆ แล้ว texture อะไรดีหมดเลย น้องมากับอุปกรณ์ด้วยนะ มีอุปกรณ์ด้วยในเนี้ย จะเป็นตุ๊กตาหมีอะไรอย่างเงี้ย กับฐานตั้งเนาะ เผื่อเพื่อนๆคนไหน จะลองไปเล่นดูนะคะ อันนี้นะคะที่ปักกิ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ 69 หยวนนะ ต่อตัวนะ 7535 ก็ราคาพอๆกับประเทศไทยเราเนาะ ไม่ได้ต่างกันมากขึ้นอยู่กับค่าเงินนะ 2 ตัวถัดมาได้มาจาก Summer Palace นะคะ หรือพระราชวังฤดูร้อนนั่นเอง อันนี้มันเหมือนเป็นคอลเลกชันจีนอะทุกคน ตอนนั้นน่ะอยู่ในพระราชวังอะเราก็อินมากเลย เราก็อยากได้แบบฮ่องเต้อะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เราได้นะคะ ตอนนั้นเราได้อาเจ๊ ส่งซาลาเปาอะค่ะ ก็ดีนะคะ น่ารักอยู่ แต่ว่าถ้าได้ฮ่องเต้ก็คือจะดีใจมากๆเลย อันนี้ก็น่ารัก ราคานะคะอยู่ที่ 69 หยวนเท่ากันเลย ราคาเท่ากับของ Pop Mart แต่อันนี้มันไม่ใช่ของ Pop Mart นะ มันจะเป็นของแบรนด์อื่นเนาะ อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่อง สามก๊กนะ จะมีแบบกวนอูอะไรเงี้ย ขงเบ้ง ที่อยากได้คืออยากได้ขงเบ้ง ขงเบ้งน่ารักมาก แต่ตัวที่เราได้อะก็จะเป็น เทพเจ้าไฟนะ เราหรือใครสักคนนี่แหละ จูล่งเหรอ หรือใครอะ ตัวเนี้ย ไม่แน่ใจนะคะ จางเฟย จางเฟย ทุกคนรู้จักหรือเปล่า ตัวนี้ แต่ก็เท่อยู่นะ ราคาก็คือ 69 หยวนเท่ากันเนาะ ตัวนี้ และอันนี้เราภูมิใจนำเสนอมากทุกคน คือเราอะอยู่ใน Summer Palace นะ มันจะมีร้านชาสวยๆนะ แล้วเขาก็มีแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันคือกล่องสุ่มอะ ตาปั๊มราชวงศ์มั้ง ที่เราเข้าใจนะ มันจะเป็นข้างหลังอย่างเงี้ย มันจะมีหลายลายมากเลย แล้วก็คือหนักมากนะกล่องเนี้ย เข้าใจว่าจะสุ่มว่าได้ตาปั๊มลายอะไรนะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาลองสุ่มไปด้วยกันดีกว่าว่าข้างในเราจะได้ลายอะไร ข้างในพระราชวังฤดูร้อนนะ อากาศดีมากทุกคน ถ้าใครมาหน้าหนาวอย่างเงี้ย อยากจะแนะนำร้านน้ำชานะคะ ลองติดตามชมคลิปพระราชวังฤดูร้อนนะ เราพาไปร้านน้ำชาด้วยสวยมาก วิวดีมากทุกคน อุ้ยเขามีอุปกรณ์ให้ด้วย ทุกคนข้างในค่ะ เอ๊ะ คืออะไร อันนี้ได้ที่แซะนะคะ อันนี้ แปรงแล้วก็ ค้อนทุบเนาะ ก็คงจะเป็นแบบอารมณ์แบบอย่างนี้ปะ ไม่รู้ ดู อันนี้ก็คือ เป็นคอลเลกชันนะว่าเรา มันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย โปสเตอร์ นี่นะ มีก้อนนี้ก้อนหนึ่ง นี่มันเหมือนเสาตามพระราชวังอะ หัวเสาอะ ใหญ่มากอะ มันคือปูนใช่ไหม เป็นลายจีนนะ เป็นลายเมฆจีน กลัวหกจังเลย นี่คือยังไงอะ คืนนี้จะออกหมดไหมอะ หมวดถัดมานะคะ เป็นหมวดขนมค่ะ จริงๆก็ไม่ใช่ขนมซะทีเดียวหรอก ก็เป็นหมวดของกินนะคะ สิ่งที่เราไม่เคยเห็นที่ประเทศอื่นนะ ก็จะเป็น นี่เลย เลรสเป็ดปักกิ่ง อันนี้เป็นเลรสเป็ดปักกิ่งนะคะ ห่อใหญ่มากทุกคนดูดิ ว้าว ดูดิ เยอะมาก อร่อย หาซื้อยากด้วยเอาจริง ไม่ค่อยเห็นอ่ะ อันนี้แนะนำมากนะ อันนี้อร่อยมาก กินไปแล้วห่อหนึ่ง รสชาติแบบซอสอะไรเงี้ย มันจะคล้ายๆเลสแต็กบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะ ถ้าใครมานะคะ แนะนำอันนี้เลย ซื้อเป็นของฝากก็ได้ อันนี้ก็ห่อมันก็คือ แบบสวยอยู่นะ อันนี้ห่อหนึ่งประมาณ 10 กว่าหยวนอะ 13 หยวนมั้งตัวนี้ แล้วอีกรสชาติหนึ่งที่แนะนำมากๆเลยนะคะ เป็นเผือกมะนาว อันนี้อร่อยมากทุกคน ถ้าใครชอบกินพวกเผือกฉาบอะไรเงี้ย อันเนี้ยคือที่สุด อร่อยจริงๆนะทุกคนอันเนี้ย มันจะ fresh มันจะมีกลิ่นมะนาวอ่ะ แบบเด้งขึ้นมานะ แล้วก็เค็มๆหวานๆนิดนึง อร่อยมาก อันนี้คือกินไปแล้วหลายห่อนะคะ แล้วก็ซื้อกลับอีก3ห่อ อันนี้อร่อยจริงๆ confirm เผือกแบบบางกรอบ หอม แต่อันเนี้ยยังไม่เคยลองนะคะ ซื้อมาลองแต่ยังเดี๋ยวลองแล้วอร่อยแล้วจะมาบอก อันนี้เป็นมันนะ มันหวาน มันก็ดูแบบแปลกดีอะที่บ้านเราไม่มีนะคะ อันนี้ อันถัดมาจะเป็นมาม่ารสกุ้ง lobster อันนี้มันเหมือนเป็นหม้อร้อนอะ เดี๋ยวต้องลองก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า ถ้าเป็นหม้อร้อนแบบนี้หายากอยู่นะ อันนี้ก็คือที่เนี่ย โซนมาม่าคือหม้อร้อนเยอะมากเลยนะ แล้วก็จะมีมาม่าอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำ เป็นมาม่าเหมือนราเมงหมูอะไรเงี้ย เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้ อันนี้โอริโอของที่นี่นะ ยังไม่เคยกินนะคะ แต่ว่าเห็นมันมี pre-order เยอะมากเลยสำหรับโอริโอจีนนะคะ รสชาติมันจะแบบ ดูแปลกดีอะทุกคน แล้วมันก็ดูน่ากินนะ มันดูบางอะรูปโฆษณาเขาดูบางมากเลยนะ เราก็ซื้อรสวานิลานะกับช็อกโกแลตมานะคะ แล้วก็อันนี้รสมะนาวไม่เคยเห็นเลย หรือว่ามันมีนานแล้วก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเพิ่งเคยเจอนะคะ ก็ซื้อมาลอง อีกอันนึงก็จะเป็นลิตนะขนมปังลิต เขามีภาพมีชีสด้วย แล้วก็มีนมด้วย ก็คิดว่ามันน่าจะอร่อยนะคะ อันนี้ก็ไม่เคยเห็น อันนี้ยิ่งไม่เคยเห็นเข้าไปใหญ่เลย ก็จะเป็นลิตไส้ลูกพีชนะคะ กับชีส น่าจะอร่อยนะดูแล้วก็จะหอมมากด้วย ราคาไม่แพงเลยนะคะ ราคาอยู่ที่แบบ50 บาท 40-50 บาทนะ อันนี้ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ มันฝรั่งทอดรสมะนาว ก็คือที่นี่น่าจะชอบกินอะไรกับมะนาวอะไรเงี้ย มันน่าจะเข้ากันได้ดีนะ มันจะสดชื่นอยู่นะ และที่ได้มาอีก ก็คือไม่ควรพลาดนะคะ จะเป็นพวกลูกพลัมบ๊วยอะไรเงี้ย ที่อันรสยี่ห้อเนี้ยอร่อยมาก ถ้าใครชอบกินบ๊วยนะ แนะนำยี่ห้อนี้ ส่วนอันเนี้ยตอนไปพระราชวังฤดูร้อนอ่ะเขามีเป็นกับแกล้มให้กินคู่กับชาร้อน ก็เลยติดใจนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมาก แต่ว่าไม่รู้ว่ายี่ห้อเนี้ยจะอร่อยเหมือนที่เขาเอามาเสิร์ฟหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องไปลองดู แล้วเดี๋ยวเราจะ บอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ถ้าทุกคนติดตาม IG กับ Facebook เรานะคะ ทุกคนก็จะรู้ว่าอันนี้อร่อยหรือไม่อร่อย หมากฝรั่งรสเสาวรสกับมะนาว มะนาวอีกแล้วทุกคน มันต้องอร่อยมากๆแน่เลย ของกินเราได้ประมาณนี้นะ บางส่วนอ่ะ เรามีการแกะไปแล้วนะคะ ระหว่างเดินทางอะไรเงี้ย เดี๋ยวเพื่อนๆก็รอชมคลิปกันได้เลย ก็มีแบบเก็บภาพมาฝากด้วยเหมือนกันนะ เข้าสู่หมวดของใช้นะคะ หมวดของใช้ที่เราได้อะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ของที่นี่นะคะ อันแรกเลยไม่ใช่แบรนด์ของที่นี่นะ เป็นแบรนด์ที่เราอยากได้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่หาที่ไทยไม่เจอสักทีก็คือ On Cloud นะคะ อันนี้ที่ได้มาเป็น On Cloud 5 นะคะ สีขาวที่หายากมากนะ ตอนนี้ ราคาของที่ปักกิ่งนะคะ อยู่ที่ 990 หยวนค่ะ หรือประมาณ 5,000 บาท ก็คือถูกกว่าที่ไทยนะคะ อันนี้พอดีว่าชอบด้วยแล้วก็อยากได้ด้วย เคยลองแล้วแต่มันไม่มีไซส์นะคะ ไม่มีสีที่อยากได้ ก็เลยแบบเห็นที่นี่มีพอดีก็เลย แบบดีใจมากเลยเลยจัดซะเลย แล้วราคาก็ดีอีกด้วยเนาะ แล้วก็บวกอีกกับว่ารองเท้าขาดอีกด้วยนะ ก็เลย ดีใจไปอีกที่ได้คู่นี้มานะคะ แต่ตอนนี้สภาพคือน้องเละมากเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราใส่ลุยกำแพงเมืองจีน ใส่ดีไม่ดี เดี๋ยวไปดูคลิป กำแพงเมืองจีนกัน อันที่2นะคะที่ได้มาเป็น แบรนด์ของ Anta นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของประเทศจีนเองเลยนะคะ มันจะมีแบรนด์ Anta Li-Ning อะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นแบรนด์ของที่นี่นะคะ จะสูสีอารมณ์เหมือนกับ Nike Adidas เลยอะราคาก็พอๆกันเนาะ หมวกอันนี้นะคะที่ได้มาราคาอยู่ที่ 139 หยวน หรือประมาณ 700 บาทตัวนี้เนาะ ดาราจีนนะก็คือเป็น brand ambassador เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ใส่แล้วก็สวยเท่เหมือนกัน เราคิดว่าคุณภาพผ้าเขาอะไรเงี้ยก็ดีไม่แพ้ Nike Adidas เลย อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมองหาพวก เกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬาเสื้อผ้ากีฬาอะไรเงี้ยเครื่องแต่งกายกีฬา อันนี้ก็ ตอบโจทย์อยู่นะ Anta กับ Li-Ning อะที่สำคัญที่สุดของหมวดนี้ก็คือ อันนี้เลยของฝากจากวัดลามะค่ะ สิ่งที่เราได้นะก็คือ อันนี้เลย ทุกคนที่เราใส่อยู่นี้ อันนี้นะเป็น กำไลข้อมือนะคะ คล้ายๆลูกปัดอะไรเงี้ย ราคาอยู่ที่ 950 หยวน ตอนซื้อนะเขาก็จะให้สร้อยมานะคะ ใส่อยู่ในซองพลาสติกแบบนี้เนาะ แล้วก็ให้ซอง อันนี้เป็นแบบ ขนๆน่ะ นุ่มๆอะไรเงี้ย ขาวๆ อันนี้นุ่มมากเลยนะ เป็นซองให้ใส่สร้อยเส้นนี้ไว้เก็บไว้เนาะ แล้วก็ถุงนะคะ หยิบตรงทางออกฟรีนะคะ อันเนี้ยเขาบอกว่าของที่วัดรามาคือขลังมากนะทุกคน ใครพลาดไปนะ ต้องเสียใจแน่นอน และถ้าใครมาปักกิ่งแล้วไม่ได้มาที่นี่นะ คุณพลาดแล้วแหละ แต่ราคานะ อันนี้เป็นราคา เรียกได้ว่าเริ่มต้นของ ประเภทลูกปัดเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าราคามีไปถึงแสนถึงหลักล้านก็มีนะ สำหรับกำไลลูกปัดอันนี้นะคะ ก็ถ้าใครแวะมาที่วัดรามานะคะ อย่าลืมไปบูชาเครื่องรางกันนะคะ ที่นี่เขาบอกว่าสำเร็จแน่นอนค่ะ สมปรารถนาทุกอย่างเลยด้วย อันนี้ก็เป็นเนสกาแฟนะ กาแฟซองนะสำเร็จรูปของที่จีนนะ แต่ว่า มันเป็นแบรนด์เนสกาแฟ เป็นเนสกาแฟธรรมดากับเนสกาแฟโกนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะต่างกับที่บ้านเราหรือเปล่านะ ลองดู ไม่มีกลิ่นนะคะทุกคน ข้างในเป็นซองแบบนี้ เป็นซองแบบนี้ มีประมาณ 36 ซอง อันนี้ถูกมากเลยนะ 36 ซอง กล่องหนึ่งประมาณ 200 ได้ 36 ซอง ตกซองละ 5 บาท ส่วนอันนี้เนสกาแฟโกลนะ เดี๋ยวลองดู โกลเหมือนจะแพงกว่า เนสกาแฟโกลฮะ อันเนี้ยแพงอยู่นะ มี6ห่อ มี6ซองเองอะถ้ามันอร่อยกว่าที่ไทยนะจะมาบอก ก็ถ้าใครชอบกาแฟนะก็มาลองดูกันได้ หมวดสุดท้ายนะคะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นหมวด the เป่ยจิงเลยนะคะ หรือ the ปักกิ่งเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น original มาก อันแรก เป็นไพ่กำแพงเมืองจีน กล่องหนึ่งนะคะ อยู่ที่ประมาณ 25 หยวน ตามร้านขายของฝากจะมีแบบไพ่แบบนี้เยอะมาก โอ้ สวยอยู่นะ ไพ่เขาสวยมากเลยนะทุกคน แล้วก็ข้างหลังอ่ะ เป็นลายกำแพงเมืองจีน สามารถซื้อไปแจกเพื่อนกันคนละใบก็ได้ ทุกคนร้าน magnet อ่ะ เยอะมาก สวยเยอะมากเลยนะ แต่ราคา magnet ที่เนี่ยไม่ใช่เหมือนที่ฮ่องกงหรือสิงคโปร์หรือที่อื่นนะ ราคา magnet ที่แพงมากทุกคน อันเนี้ย ถูกๆเลยนะคะ 20 หยวน แบบธรรมดาเลย 20 หยวน แต่ถ้า แบบสวยกว่านี้นิดนึง ก็ 36 หยวน 50 หยวนอะไรเงี้ย อันนี้คือถือว่าเป็นราคาที่ดีที่สุดนะ ก็เริ่มที่ magnet เริ่มที่ตัวละ100 หรือจะซื้ออันนี้ฝากเพื่อนๆ อันนี้เป็นแผนที่นะคะของพระราชวังฤดูร้อนนะคะ อันนี้ 10 หยวน จะถูกกว่า magnet มาครึ่งหนึ่งเนาะ เหมือนจะเป็น แผนที่ในพระราชวังนะคะว่าโซนไหนมีอะไร ตอนนี้เราอยู่โซนไหนบ้าง แล้วก็ ประวัตินะ ของแต่ละโซน ประวัติของแต่ละสถานที่อะไรเงี้ย อันนี้ก็ถ้าไปใส่กรอบรูปก็ดูมีมูลค่าอยู่นะคะ อันนี้ อันถัดมานะคะจะเป็นแก้ว Starbucks อันนี้ได้มาจาก Starbucks Reserve ที่ถนนเฉียนเหมินนะคะ เฉียนเหมินอีกแล้ว เฉียนเหมินของเยอะมาก original ของปักกิ่งนะ ถ้าใครชอบสะสมแก้วอย่างเงี้ย นี่ Starbucks นะคะ แล้วก็ China แล้วก็บิด ข้างในก็จะเป็นปากกว้างอย่างนี้ แก้วใบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 259 หยวน ตีเป็นเงินไทยประมาณ 1,300 บาท ก็ราคาไม่ได้โดดขนาดนั้นเนาะ อันนี้ texture ก็ดีด้วย อันนี้ก็ บอกเป็นของฝากผู้ใหญ่ได้นะคะ อันนี้ อันถัดมาจะเป็นอันนี้ กล่อง เหมือนมันเหมือนคล้ายๆกระปุกชาอันเนี้ย กระปุก ใส่น้ำ กระติกใส่น้ำอะไรเงี้ย แต่ว่ามันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ เขาให้กล่องอะไรมาด้วยแถมมา โอ้ อ๋อ ที่วางชา ที่วางแก้วนะ อันนี้ลายน่ารักมาก แล้วก็ ถุงพลาสติกใส่นะคะ อันนี้เป็นป้าย น่าจะเป็นวางกระติกนะ นี่ มันจะเป็นผิวสัมผัสแบบด้านๆอ่ะทุกคน เห็นอย่างนี้ใช่ไหมเล็กๆแบบนี้นะ น้องอ่ะ เป็นแก้วชาค่ะ นี่น่ารักมาก แล้วก็วาง ชึบชึบ แล้วก็วางน้องไว้กับอันนี้ก็คือน่ารักแล้ว แล้วมันไม่ใช่พลาสติกธรรมดานะคะทุกคน มันมีที่กรองชาด้วย อันนี้คือที่กั้นชา แล้วก็ปิดฝา กรองชา ก็คืออันนี้สามารถไปปิกนิกได้นะ ถ้าใครชื่นชอบดื่มชานะคะ แก้วนี้ก็ เหมาะกับการเป็นของฝากเหมือนกัน หรือฝากผู้ใหญ่ก็ได้นะ แก้วนี้ กระติกอันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 50 หยวน เราได้มาจากพระราชวังฤดูร้อนเนาะ ร้านชาเหมือนกันเลย อันนี้ เป็นไงคะ มีของชิ้นไหนถูกใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่า ถ้าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ I am YUUMIN นะคะ แล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Lemon8 Facebook IG หรือ YouTube นั่นเอง สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย